ชื่อคาวีครับ
ชื่ออะไรนะคาวีนามสกุลอะไร
สุดาราม
ทุรารำวันนี้มา เป็นหมอเป่านี่ใครพาเป่าหรือใครสอนมา
ตาครับ
ตานี่ เป่ารักษาอะไรได้บ้าง
เป่า ต่อกระดูก
ต่อกระดูกอะไรอีก
แล้วก็พิษไฟ
พิษไฟ ทีนี้ขาครูเนี่ยมันขาครูเนี่ยไปเตะก้อนอิฐ แล้วมันบวมมาเป็นเวลา1 เดือน2 เดือนแล้ว ไม่หายสักที กับมือข้อมือครูเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร เจ็บตลอดเวลานี่จะให้หมอเป่า2 ที่2 จุด เข้าใจยัง ยกครูเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าหายยกครู199 บาทถ้าหายนะทั้งสองอย่างนี้นะอ้าวถ่ายรูปไปหน่อยขณะที่หมอเป่าเป่ามือก่อนหรือเป่าขาก่อน เป่ามือก่อนเอา กดคลิกออกแล้วก็กดออกแล้วค่อยถ่ายตอนเป่าขา